สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore ดอท เน็ต เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือนเก้านะครับผมอ่าเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมก็บอลลีกก็เริ่มมาแล้วนะครับผมก็จะวิเคราะห์ง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับเราวิเคราะห์บอลในคู่ของเบอร์มิงแฮมนะครับพบกับดาร์บี้นะครับก็จบสกอร์ไปเบอร์มิงแฮมชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับก็รับทรัพย์กันไปนะครับสำหรับใครที่ตามนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะไปวิเคราะห์ในพรีเมียร์ลีกนะครับผมในคู่ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมพบกับแมนซิตี้นะครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้กันก่อนเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับ สำหรับเลสเตอร์ทำได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทำได้แปดประตูนะครับในห้านัดหลังสุดครับสำหรับเลสเตอร์นะครับแปดประตู โอเคครับส่วนแมนซิตี้นะครับทำได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ทำได้สิบสี่ประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับสำหรับแมนซิตี้ โอเคครับแมนซิตี้สิบสี่ประตูนะครับต่อไปก็เป็นอันดับกับคะแนนนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับกับคะแนนกันแมนซิตี้นะครับอยู่อันดับเจ็ดนะครับคะแนนหกนะครับส่วนเลสเตอร์อันดับเก้าคะแนนหกนะครับผมโอเคครับแมนซิตี้อันดับเจ็ดคะแนนหก เลสเตอร์อันดับเก้าคะแนนหกนะครับคะแนนเท่ากันเลยนะครับผมโอเค ต่อไปก็เป็นราคาต่อรองกับราคาสูงต่ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเว็บเลย สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเปิดออกมาต่อที่หนึ่งลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับก็ตีเป็นตัวเลขกลมๆไป สองจุดห้า นะครับผมสองลูกครึ่งนะครับ โอเคครับทีมเจ้าบ้านทีมรองนะครับทีมเยือนทีมต่อนะครับต่อรองนะครับหนึ่งลูกสูงต่ำนะครับสองลูกครึ่งครับกดวิเคราะห์ได้เลยครับ โอเคครับสำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็ให้ออกมาจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อนข้างที่จะเอนไปทางสูงอยู่นะครับสูตรก็แนะนำให้เล่นที่สูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของทีมเยือนนะครับแมนซิตี้มีอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้านนะครับผมมีอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมก็ห่างกันมากพอสมควรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันสักหน่อยนะครับ เรามาดูสถิติและภาพรวมที่เคยเจอกันนะครับของทั้งสองทีมนะครับแมตช์ล่าสุดนะครับก็เป็นทางของเลสเตอร์นะครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม ส่วนแมตช์ลงมานะครับผมเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็เป็นแมนซิตี้ชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ จากภาพรวมแล้วก็ ค่อนข้างเป็นไปทางของแมนซิตี้นะครับที่เอาชนะเลสเตอร์ได้มากกว่านะครับผมจากสถิติที่เคยเจอกันมานะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกสูงด้วยนะครับ โอเคครับ กลับมาที่สูตรของเราดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ สูตรก็ให้ออกมาเล่นที่สูงแรกสูงเต็มนะครับ แล้วก็เต็งไปที่ทีมเยือนนะครับผมเราก็ตามสูตรนะครับสำหรับวันนี้ ผมมั่นใจในสูตรว่าบอลลีกสูตรแม่งเอาเรื่องนะครับผมแม่นแน่นอนนะครับผม ผมก็จะแนะนำให้ทุกคนเล่นสูงเต็มเวลานะครับผมแล้วก็เต็งไปที่แมนซิตี้นะครับโอเคครับสำหรับใครที่ชอบการวิเคราะห์ของผม หรือว่าชอบการวิเคราะห์ของสูตรก็สามารถตามมาได้เลยนะครับ ใครที่ไม่ชอบนะครับผมก็ไม่ต้องตามนะครับผมดูเฉยๆก็ได้นะครับ โอเคสำหรับเมื่อวานนะครับที่เด็ดประจำทุกวันนะครับผมสามตัวก็เข้าทั้งสามตัวเลยนะครับ ช่วงนี้บอลลีกมาแล้วนะครับผมอ่าพักจากบอลโลกนะครับผมมาบวกบอลลีกกันนะครับแม่นแน่นอนโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครที่สนใจโปรแกรมอยากได้ทีเด็ดประจำทุกวันก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ